ไม่ใช่รถดันนะทุกคนนะไม่ต้องติด เครื่องเลย หมดนะ คันนี้ก็หมด เหลืออีกข้างละ สามสี่กอง คันนึงคันของ น้าน้อยคันนู้นนะคันนู้นก็ ขยับมาเรื่อยๆ แล้วก็นูกับนารัน ล้อที่สวยนะคันนู้นนะลุงน้อยชอบ
อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อมีแล้วแหละ ได้มันก็ลงไม่ได้แล้ว นี่ยังแห้งเลยเนี่ย แห้งบนดอนน่ะ สาย ดูสายที่เป็น เฮ้ยได้
ใหญ่นะทุกคนนะมายืนใกล้ๆนี่ใหญ่ไปเลยเลยเครื่องอะ
จำไม่ได้ไป
แต่เฟืองเสียงเงียบกริบเลยนะ เสียงดังนิ่มๆ นี่ดีนะ คือแป้นเขาเล็ก ทำเล็กใกล้ๆลงเลยนะ กลับสองคันเลยนะ โอ้คันนี้เหลือหลายกองแล้วทุกคนนะ นี่เหลืออีกนู้นเลยนะ โอ้คันนี้ แถวเดียวนะ บางคันก็สองแถว นี่ของเสียแม็กนี่สองแถวนะ สองข้างสองฟาก นี่ฟากนี้ด้วย ก็หัวพอได้นะทุกคนนะเนี่ย หัว นี่นะมี ใหญ่มั่งเล็กมั่งนี่นะ คนลุงน้อยหัวที่นี้ก็ พอใจนะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวจะแวะนะ แวะถอนดูว่า หัวจะใหญ่ขนาดไหนลุงน้อยก็ว่า จะขุดได้ไวเนี่ยนะ รอ โหลงแป้งอีกโหลงเปิดก่อน เดี๋ยวก็จะตัดต้นขุด ขุดแปลงก่อนนะขุดแปลงหลังบ้านก่อน กลัวฝนก็มาเยอะนะ กลัวฝนชุบกลัวหัวเน่า แล้วแปลงนอกก็ไว้ก่อน นี่นะคันนี้สวยๆนะเสียแม็กอะ สวยมากเลย
เก็บเกี่ยวนี่แหละ
ช่วงทางออกนะช่วงทางออกช่วงนู้นจะออกสีเละๆนะ
ยาไงกับยาแล้วก็จะ
ลุงน้อยเมื่อกี้เดินมารถมอเตอร์ไซค์จอดไปตรงนู้นนะทางทางออกเละ
แค่กินยา เออ แข็งขึ้นโตแล้วเนี่ย แข็งพอดีเลยว่ะ เนี่ยไม่ได้เนี่ย
ถึงรันแล้วทอทุกคน ไม่ไหวนะดูแล้วเละ เอารถไถดันช่วย โอ้แน่นอนเลย มาได้นะ โอ้โหต่อเสียงลั่นๆเลย
ซื้อมาย่างเครื่องก่อนได้ไหมวะเนี่ยรถเนี่ย ฮะ ความละมั้งกูว่าความ ลองลองลองโยก โยกนี้ เนี่ยพอ
เออ
เดี๋ยวก่อนนี่โดนมาใส่เลยเลยนะเลย ต้มลากขึ้นมาแจกน้องรอบกัน เสือมีเสือขุดแต่ขุดยาวเมตรเจ็ด นี่ครบเส้นจะชุดย่ำนะ เออ พอบังโกน ทำเองเนี่ยบังโกนนะเนี่ยทำบังโกนเนี่ยเออโกนย่ำหนาเนี่ย เนี่ยอยากจะทำอย่างเงี้ยแล้วเวลาถึงข้างหน้าแล้วก็ถอดออกอ่ะ ผมบอกว่าถอดออก เออ ได้เรา
จอดเรียงกันเป็นแถวนะเพื่อนนะ
ย่ำน้ำ
ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวดูกันอีกทีตอนออกจากไร่อ่ะ
อ่าทางขวา ยกขึ้นยกขึ้นยกลง
โคนเหรอ โอ้มันน่าจะเขียวอ่อน
แล้วก็ติก เอาไปตั้งได้เลยบางคนอ่ะ
เอาไม่เอา เอาไป ทำใหม่เขาไป สีเรียบร้อย
เออไอ้เก่าให้ค ไอ้ใหม่น้ำใหม่ เออ ตัด
หอบไปนะทุกคนเริ่มหอบแล้ว
อะไรอยู่ดิ เราไม่ใช่ปั๊มอย่างอื่นนะ
โอ้ทุกคนน่าจะออกทางบ้านเนี่ยนะน่าจะขึ้นทางบ้านเลยนะนี่เราทำทางขึ้นไปนี่แล้วเพราะทางโน้นทางโน้นเละมากจะออกยากนี่น่าจะออกออกแล้วขึ้นไปนี่เลยนะ
ให้ เวลา
ออกขึ้นไปนี่ก็ง่ายดีตรงดี
แก้ไขน็อตสี่ตัว
ต่อไปโน้นก็
จับแบตจับมา
จะเละ นี่นะ ดันแล้ว
เลิกใช้เราก็ถอดที่โคนออกก็เหลือ เหลือ น่าเดียว
นี่ก็เป็นป่ากระชายนะทุกคนนะเป็นป่ากระชาย ที่หอพักนั่นก็ หอเสร็จก็หยุดไปแล้วนะ เขาก็โหไฟยังใหม่กิ๊กนะ ช่วงหน้านี่ก็เรียกชุบนะเอาไปชุบมา สวยนะคนนะเนี่ย สวยมากนะ สวย ลุงน้อยมีตังค์อยากอยากจะชุบแซดพีนะ ชุบแซดพีได้สวยจัดเลย นะ ร้อยหกสิบนะ ดังเสียงใหญ่ๆนะ ดังนะ ดังเสียงลั่นๆเลยร้อยหกสิบ
แล้วดอกดินจมนะดอกดินจม
อือหือ แมงป่องนั่นก็นะแมงป่องวิ่งปื๊ดเลย ตัวใหญ่เลยแมงป่องช้าง ใช่ไหม เริ่มเคลียร์ทางแล้ว